ก็สวีดัสสวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เวียดนาม ผมลืมถ่ายตอนขึ้นให้ดูครับ พอดีว่าเราค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็บรรยากาศไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางตอนนี้ผมอยู่ที่เวียดนาม ข้างหลังเราเป็นเขา รอบเลย ตอนนี้ครับรถเปื้อนมาก เรารอใส่ตะกร้ากลับนะ ผมรอใส่ตะกร้ากลับแล้วเราจะไปรอดูนะครับ ตอนที่ว่าเราใส่ตะกร้ากลับมันจะเป็นยังไง แล้วก็พอใส่ตะกร้ากลับนะครับ ผมจะเดินทางกลับไปที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็จะไปล้างรถตอนนี้รถเปื้อนมากเดี๋ยวผมให้ดูรถก่อน นี่รถโคตรเปื้อนเลย นี่คือรถคือเปื้อนมากนะ ทางบนละเอ้ยทางบนเขาลาวมันไม่ดี แล้วก็เดี๋ยวตอนไปดูตอนที่อยู่ไทยกันว่าผมจะล้างรถเสร็จ รถผมมันจะเป็นยังไง มันจะเปลี่ยนไปเยอะไหม เนี่ยคือสกปรกมากเลยนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนขึ้นตะกร้า กันเลย let's go ตอนนี้เราก็ขึ้นตะกร้าอยู่ นี่อยู่กับพี่บิ๊กนะครับ ขึ้นตะกร้า ขึ้นเสร็จแล้วก็เจอกันที่ลาวเราไปล้างรถที่ลาวกัน ตอนนี้นะครับทุกคนเราทำการขึ้นตะกร้ากันเสร็จแล้วนะครับจำนวน หนึ่งพันสามร้อย ใบ ตอนนี้เรากำลังจะกลับไปที่ ประเทศไทยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปล้างรถแล้วก็อาบน้ำ แล้วเราก็จะไปเรื่อยๆกันเลยเดี๋ยวไงไปเจอกันตอนที่ว่าผมล้างรถเสร็จกันเลยว่ารถเราครับมันจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะแค่ไหนนะครับที่ว่ามันเปื้อนฝุ่นมากเลยเดี๋ยวไปเจอกันที่ไทยนะครับผม นี่นะครับทุกคนบรรยากาศประเทศลาว ประมาณนี้เลยนี่ขากลับนะครับผมใส่ตะกร้ากลับกันทุกคันเลยสามคันพี่บิ๊กแล้วก็อีกคันหนึ่งผมไม่รู้จักชื่อพี่เขานะครับแล้วก็เรา ขึ้นตะกร้ากลับกัน ตอนนี้เรามาโผล่ที่ด่านเอ้ยปั๊มหัวแซนะครับที่นครพนมเป็นไงเปลี่ยนจากเดิมมากปะล่ะ นี่ครับเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคัน เมื่อกี้ข้างนี้ไปแล้วนะ นี่ข้างหลังสวยมาก เขาล้างกันสะอาดเลย เอาโอเคครับเดี๋ยวไงไปเจอกันที่จันทร์โอเค let's go วัยรุ่นตอนนี้เราขึ้นเงาะเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันเวียดนาม ว่าสวัสดีครับวัยรุ่นให้ผมหน่อย สวัสดีครับวัยรุ่นรถเวียดเอาดิ เอาให้ผมคลิปนึง
โอ้ยอะไร
สวัสดีครับวัยรุ่นรถเวียดตอนนี้เราขึ้นเงาะที่ไอ เรียบร้อยแล้วเราขึ้นเงาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
พูดอะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เรากำลังจะเดินทางไปที่อ่า นครพนมนะครับเพื่อที่จะว่าจะได้ข้ามด่านจากนครพนมนะครับไปที่จอหลอนะครับเวียดนามนั่นเองข้ามประเทศลาวไปตอนนี้เรากำลังติดไฟแดงอยู่ผมก็เลยกะถ่ายคลิป เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ตอนที่ถึงนครพนมกันเลยว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไง ไว้เจอกันนะครับวัยรุ่น ครับตอนนี้เรากำลังข้ามลาวนะครับวัยรุ่น นี่นี่ยังอยู่เขตประเทศไทยอยู่ นี่นะพอข้ามแม่น้ำโขงมาปุ๊บแล้วก็เป็นประเทศลาวแล้วเขตประเทศลาวแล้ว เราจะไปกันที่เวียดนาม สาม สอง หนึ่งหลุดแล้วครับประเทศไทย
ที่ไหนก็แบ่งกลางแม่น้ำโขง
เออใช่กลาง ใกล้หลุดแล้ว นี่แหละจุดสูงสุด หนึ่งสอง สามนี่โคตรสวยเลย จุดหลุดแล้ว ว้าว นี่นะครับวัยรุ่น ทุกคน มันเป็นทางที่เละที่สุดแล้วนะ ทางขึ้นเขาเราสปอตไลท์หล่นแล้วพี่คนนั้น นี่นะครับคือแบบว่าเป็นคลื่นน้ำอย่างนี้เลย แย่มาก นี่ครับทุกคนตอนนี้เราถึงด่านอ่าตัดซีที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าเราติดซีจากฝั่งไทย โหเป็นสิบเลยนะครับตอนนี้ ขึ้นบรรยากาศตอนลงนะอันนี้พี่ออยนะนี่เราครับแล้วก็พี่บิ๊กครับกำลังลงลงใกล้เสร็จแล้วแล้วก็พี่คนนู้นอีกคันนึงนี่ตอนนี้ ไปเลยละโอเค เดี๋ยวเรากลับขึ้นรถดีกว่าฝุ่นมันเยอะนะครับดูดิ นี่นะครับเราทำการลงงอเป็นเสร็จเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากำลังจะกลับไทยเดี๋ยวไง อ่าก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อว่าเราจะไปวิ่งไหนกันต่อกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันนะครับ